I deserve the best I deserve Mana โป o Colotene Mana Pro c o l o t e n Stick สมใหม่พกสดวกกิ่งง่ายเคียวเพลินอร่อยพร้อมพูดผิมสได้ทุกที่ทุกเวลา I deserve the best I deserve Mana Pro c o l o t e n มาณาโปรโคอลลาเจนนวัตกรรมเซลล์เอนฮานส์เรื่องวันเรียญทองจากสวิตเซอร์แลนด์นวัตกรรมที่ช่วยนำพาคอลลาเจนเข้าลึกสู่ชั้นเซลล์เพิ่มประสิทธิภาพจากเดิม3-5เท่าพร้อมพรีไบโอติกเสริมความแข็งแรงของข้อกระดูกระบบขับถ่ายภู่มคุ้มกันด้วยอนุภาคขนาดเล็กสกัดจากธรรมชาติ100ล็อกคุณประโยชน์มูดผิวใสให้ผิวสวยข้นสุดมาณาโปโคลคอลลาเจน